แขกรับเชิญของเราในช่วงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้พบกับความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะครับซึ่งสามารถทำให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้หลังจากที่คุณหมอเนี่ยได้ฟันธงแล้วนะครับว่าเป็นมะเร็งปอดในระยะสุดท้ายแต่หลังจากนั้นสองปีผ่านมายังใช้ชีวิตได้ตามปกติเราจะมาพูดคุยกับคุณลุงบุญมามีคณะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
จำได้บอเคยไปเจอกันที่เชียงใหม่
ครับ
อ่าสบายดีนะครับ
อืมได้ครับ ครับสบายดีครับ
อ่า ก็เป็นบรรยากาศที่เราเคยคุยกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งทางทีมงานของเราเนี่ยขึ้นไปแล้วก็พูดคุยกับคุณลุงที่นั่นเราไปดูภาพบรรยากาศตรงนั้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เหนื่อยครับ
มันเหนื่อย
เหนื่อยเพลียไปเลยไปไหนบรรลุเลยครับ
ครับลุกขึ้นไม่ได้นะฮะ
ครับ ลูกเอามาหาหมอ มันก็มาหายครับ มันก็เป็นอิดเป็นอ่อนเป็นเพลียอย่างเก่านะครับ อยู่แม่สักเกินเดือนกว่าๆนี่ครับ แล้วเปิ้นส่งเปิ้นส่งผมมาเอกที่สันปะตองครับ เปิ้นว่าเป็นก้อนเนื้อครับ
เป็นก้อนเนื้อ
ครับ
ที่ปอด
ที่ปอดถึงสองข้างครับ
ขนาด
เจ็ดเซนครับ
เจ็ดเซนติเมตร
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้น
แล้วเพิ่นก็ส่งมาสวนดอกนะครับ เพิ่นบอกว่า เปิ้นลุงนี่เป็นโรคร้ายเด้อ ขั้นสุดท้ายของป่อแล้วนะนี้นะเพิ่นบอกนี่นะครับ
อืม
เพิ่นว่าผ่าตัดบ่ได้มันติดถึงสองข้างเพิ่นว่าอย่างนี้นะครับ
อืมเสร็จแล้วคุณหมอรักษายังไงบ้างครับ
เพิ่นเอาผมไปฉีดคีโมครับฉีดยาฉีดไปสุดแรกสิบสองเข็มครับ
ฉีดไปสิบสองเข็มดีขึ้นไหมครับ
มาดีครับอย่างเก่าครับเพลียอย่างเก่าครับ
ไม่มีแรง
ครับ
น้ำหนักเหรอครับ
น้ำหนักน้ำหนักก็ลดครับ แล้วก็เปิ้นฮื้อผมไปพักผ่อนอยู่บ้านเดือนหนึ่งแล้วผมแม่ก็เอาผมไปฉีดแหมแหมสูตรหนึ่ง
อืม
สูตรที่สองได้ห้าเข็มครับ
อีกห้าเข็ม
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สูดลงเลยครับ เฮ้เกียบปิ๊กบ้านเก่าแล้วครับ สูดลงเป็น อยู่บ้านเป็นผมเป็นบ่หูซึกตัวเลยครับ เป็นเพลียเป็นอ่อนเป็นแบบว่าบ่หูซึกตัวอย่างสักอย่างเลยครับ
อืมอืม คือนอนอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่มีแรง
นอน ครับ เออแล้วก็ ลูกส่งมาอัน หงยากิ่งครับ
ครับ
มานอนหงยากิ่งได้สองคืน แล้วหมอเพิ่นว่าน้องป่อน้องนี่จะอยู่ไปแหมได้แหมสามวันเด้อหมอว่าปอดป่อบดีแล้วลมหายใจมีน้อยไม่ได้นะหมอมาเอาแล้ว หมอส่งปีกบ้านแล้วให้น้องไปเจ้าออกซิเจนมาให้ป่อหาช่วยป่อหาใจป่อป่อจะอยู่ได้ไปแหมสามวันโรงพยาบาลสวนดอกมันนัดครับ ครับ มาเจอคือหมอ
คุณหมออะไรครับ
อันนี้หมออันแอนจิต
อาจารย์สุมิตราหรือเปล่าฮะ
ครับครับ
อ๋อซึ่งท่านบอกว่าให้ลองกิน
ครับ
มังคุดเนี้ย
ครับ ผมก็ว่าครับเหมือนกันไปกิน
อืม
กินไปก็ดีครับ ดีขึ้นมายังบัดเดียวนะครับ กินครั้งแรกกินเม็ดสามเม็ดเช้าสาม ตอนเมื่อตอนสาม
กลางวัน สาม
แล้วก็ก่อนนอนสาม
คือเช้าก่อนอาหารสามเม็ด
ครับครับ แล้วก็ตี
กลางวันก่อนอาหารสามเม็ด
ตีเป็น ที่เป็นน้ำนั่นก็หมอจิตาว่าเออกินตอนเช้าหมดเลย แล้วผมก็กินไปตามอย่างเปิ้นบอกนะกะ
ครับ
หลังสามวันนั้นไปก็ดีขึ้นมาขึ้นมามีแรง
ไม่ตกใจเหรอว่าทำไมอยู่ได้เกินสามวัน
ตกใจครับ กินไปประมาณสักสิบวันครับ
ประมาณสิบวัน
สิบวันมาหูเสียก็ดีดีขึ้นกินข้าวลำขึ้นมาครับ
ผ่านมากี่เดือนครับ
หกเดือนมานี่แล้วครับ
หกเดือนมาแล้ว
ผมกินมานี่เลยได้หกเดือนมานี่แล้วครับ
โอ้โห
ครับ <laughs> กับหมู่เจ้าบ้านผม ตอนที่ผมไปบ้านเพื่อนพวกพี่อยู่บ้านแล้วเนี่ย
ครับ
ครับเก็บครัวเก็บอะไรอย่างหมดเลยเนี่ยครับ
อะไรนะอันหลังนี่ฟังไม่แปลไม่ออกแล้วครับ
<laughs>
ตอนที่เขากลับไปบ้านแล้วเขาไม่ได้สติแล้วทางชาวบ้านเขาก็
ครับ อืม
ช่วยกันเก็บกวาดบ้านและเตรียมงาน
อ๋อ ครับนั่นสิครับกำลังจะถามว่าได้ไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหรือยังครับ
ไปแล้วครับ ไปก่อนก่อนที่จะมาเนี่ยครับหมอหมอบอกว่าดีขึ้นเนี่ยครับ
อ๋อคุณหมอบอกว่าดีขึ้นแต่ไม่ได้บอกขนาดเล็กลงหรือ
ครับ ครับเออไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้บอกแต่ว่าอยู่ได้แล้วก็เอาละ
ครับ ครับ
คิดไหมว่าตัวเองหาย
คิดผมผมว่าคิดจะหายครับ
อืม แล้วรู้ไหมว่าหายเพราะอะไร
หายครับน้ำมังคุดเนี่ยครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
น้ำมัน ครับ
ระหว่างนี้ไม่มีฉีดยากินยาอย่างอื่นเลย
เออมาไม่ได้กินยานอกยา อื่นไม่ได้กินอย่างชักอย่างครับกินกับมังคุดอย่างเดียวน้ำมังคุดอย่างเดียวครับขวดหลังบ้านเนี่ยโอ้
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับร่างกาย
ดีแข็งแรงขึ้นครับ
อืม
แข็งแรง
แข็งแรงขึ้น
ครับ
ได้กลับไปหาคุณหมออีกไหมครับ
ไปครับ
คุณหมอบอกเป็นยังไงบ้างครับ
คุณหมอว่าดีดีขึ้นครับไม่ได้เก็บเต็มร้อยแล้วครับ
อืม เกือบเต็มร้อย
ครับ
หมายถึงว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ครับ
ปัจจุบันนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปด
ครับ
มีโรคอย่างอื่นไหมครับ
มันมีครับ
ไม่มีเลยความดันไม่เป็น
ครับ มาเป็นครับ
เอ่อเบาหวาน
มาเป็นครับ
บ่เป็น
ครับ
อย่างอื่นมีเป็นบ่
อย่างอื่นมาเป็นอย่างชักอย่างครับเป็นโรคนี้อย่างเดียวครับ
มีแก่มะเร็งปอด
ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่ามะเร็งปอดเป็นยังไงบ้าง
เปิ้นหมอเปิ้นบอก หมอว่า โรคโรคนี้มันเป็นโรคร้ายครับ
อืม
พ่อต้องต้องสู้
อือฮึ
พ่อต้องสู้มัน
ต้องสู้
ครับพ่อต้องเอาชนะ
อือฮึ
มัน
มันบ่หาย
มัน มัน มันมันอย่างไรอ่ะเพราะเพราะว่าโรคนี้ถ้าเป็นมานี่มันมันจะถึงขั้นสุดท้ายแล้ว
เออ
หมออันคนนั้นบอก
ครับ
หมออันอะไรอย่างก็ หมอเกต
อืม
อาจารย์เกตครับ
อ่าฮะอาจารย์เกต
ครับ
อ่า
อันว่าโรคโรคที่ป่อเป็นนี่ เป็นเป็นโรคร้าย คือป่อสู้ป่อเอาชนะ
ครับ
ถ้าป่อมาเอาชนะมันถ้าป่อจะอยู่บ่ได้เป็นว่าเอครับ
อืม อืมแต่หลังจากที่เข้าโครงการ
ครับ
อาการก็ดีขึ้น
เออเข้าเข้าโครงการอันนั้นเข้าเข้าโครงการที่ไปฉีดไอ ไปฉีด นี่คีโมนั้น
อืม
ยังบ่ดีขึ้นครับ
อ๋อไม่ดี
ครับบ่ดี
อ๋อตอนนั้นคือรับการรักษาด้วยการให้รังสี
ครับ
กับการฉีดคีโมใช่ไหมฮะอ่าไม่ดีขึ้น
ครับ ครับสิบไปสิบสองเข็มครับ
ครับเคมีบำบัดไม่ดีขึ้น
ครับ
อ่า
สิบสองเข็ม และอาจารย์สุตาบอก สั่งสั่งให้ผมพักไปประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ
สองอาทิตย์แล้วผมปิ๊กไป ผมไปไปกวดที่ที่เปิ้ลแหมครับ
อืม
ไปกวดที่หมออาจารย์อันสุด ไอ
อาจารย์เกต
เออ
เออ
อาจารย์สุทิศนี่นะ
อาจารย์สุมิตรา
ครับครับ
อ่าฮะ
คุณบอกว่า คุณบอกว่า ต้องเอาไอ้ต้องต้องพักไปแหมสักสองอาทิตย์
ครับ
แล้วก็ กลับมาก็มาสิทธิ์ เอาชุดสองแหมครับ
อืม
ชุดสองได้แหมหกเข็มครับ
ได้อีกหกเข็ม
ครับ
ดีขึ้นไหมครับ
มาดีครับ
ก็ยังไม่ดี
ครับ
อืม
สุด ไปไปอยู่บ้าน เป็นเป็นปวดครับ
คือเอาอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คืออาการของคุณลุงเองคุณหมอให้กลับบ้าน
ครับ
เหมือนกับให้กลับไปสั่งเสียเลย
ครับ
ใจหายไหม
ครับ
กลัวตายป่ะ
กลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> กลัวเหมือนกันครับ
<laughs> ใครก็กลัวนะฮะก็ไม่อยากเสียชีวิตนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ได้ได้เข้าโครงการ
ครับ
กับ Operation บิม
ครับเข้ากันเนี้ยครับ
กินอะหยังบ้าง
กินน้ำมังคุดครับ
ดื่มน้ำมังคุด
ครับหนึ่งน้ำมังคุดวันละขวดครับ
วันละ วันละหนึ่งขวด
ครับ
แล้วมีทานอะไรอีกไหมฮะ
ยาเม็ดแห่งสองเม็ดเออสามเม็ดครับ
สามแคปซูล
ครับ
อ่าฮะกี่วันกี่มื้อวันละกี่มื้อ
กิน ตอนตอนแรกๆก็คือกิน เช้าเช้าครึ่ง
ครับ
แล้วก็ตอนเข้านอนหนึ่งครึ่ง
อืม
แล้วแล้วก็ตอน ลูนมานี่ก็คือดื่มไม่เช้าตอนเช้าหมดเลย
อืมอืม
หมดขวดเลยครับ
ก็คือตอนแรกให้ทานครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมาทานหมดขวดเลยตั้งแต่เช้า
ครับ
อ่าฮะ แล้วจำได้ไหมว่านานเท่าไหร่ละ
ที่ที่ผม ได้ กินน้ำมังคุดมานี่ครับ
อืม
ประมาณสัก ปีหนึ่งเนี่ยครับ
ประมาณปีนิดนิดหนึ่ง
ครับครับปีปลายน้อยๆนะครับ
นะ คือ ปีเศษๆที่ได้รู้จักกับ
ครับ
Operation บิม
ครับ
ก็ใช้ชีวิตในการที่จะดื่มน้ำมังคุด
ครับ
แล้วก็รับประทานสูตรแคปซูล ดีขึ้นไหมครับ
ครับดีแข็งแรงขึ้นครับ
ทุกวันนี้ไม่มี อะไรมาเบียดเบียน
ครับมันมีอะไรอย่างครับสบายดี เออมันมีโรคอะไรอย่าง
ใช้ชีวิตตามปกติ
ครับแบบปกติแบบก่อนๆแบบที่
อืม
ผมมา มาเป็นอะไรอย่างมาอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
อืมอืมอืมได้กลับไปตรวจเรื่องของมะเร็งปอดไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไป ไป
เอาไปตรวจหลังสุดเนี่ยคุณหมอว่าว่าว่ายังไง
ไปอยู่ บ้างป้าก็บอกว่าดีขึ้นครับ
แค่นั้นเหรอ
ครับ
ไม่มีอย่างอื่นเลยมีอย่างอื่นไหม
มันมีมันมีอย่างอื่นครับ
แล้วขนาดมันเล็กลงหรือมันยังไงไหมครับ
มัน มันมันก็เล็กอยู่เพราะว่า มัน มันเล็กลง เพราะว่ามันแบบกระจายตัว
อืม
มันอยู่มันอยู่แบบเก่าแต่มันเล็กลง
อืม
ลงแล้ว
อืม
ดีดีขึ้น
อืม
มันบอกนี่ครับ
มีความแตกต่างไหม ในในตัวของคุณลุงเอง ระหว่างก่อนที่รู้จักกับบิมกับหลังจากที่ได้รับประทานแล้วก็เอ่อ ได้เข้าโครงการของ Operation บิม
นี่แต่เมื่อก่อนก่อนนี่ที่ผมไม่ได้กิน ไอ้ น้ำมังคุดนี่นะครับ
ครับ
ผมก็รู้ว่าผมจะอยู่ว่ารอดละครับ
อืมอืม
ผมบอก ผมต้องไปว่ารอดละนั่น
อืม
ผมไปโรงพยาบาล โดยรอบ้านผมหมอยังจำผมกลับบ้านน่ะ
นะฮะ
บอกผมกลับบ้านเลยคือผมอยู่ สามผมจะอยู่ได้สามวันนั่นน่ะเนี่ยเพิ่นบอกว่าผมเองหรอ
ครับ อืม
บอกว่าลูกผมนะ
อ่า
แล้วก็ผมมาบ้าน ผมมาบ้านได้สี่ห้าวันผม แต่มัน ตอนนั้นผมสุดแล้วครับ
ครับ
ผมสุดแล้วผมรู้สึกตัวละ
อืม
ตอนนั้นนะ
อืมฮึ
แล้วก็ผมมัน พอสามสี่วันพอผมฟื้นขึ้นมาผมหูไว้ ผมฟื้นมาถามลูกว่าอันหมอ หมออันโรงพยาบาลสวนดอกนี่เปิ้นนัดป่อไปไม่ได้ ให้สักสองวันสองวัน อดเอา รอที่หมอนัดผมครับ
ครับอืม
พอผมผมมาเปิ้นก็เอาผมเข้าโครงการเนี้ยครับ
อืมอืม
เข้าโครงการอัน ยาน ไอเออ
Operation บิม
เออเนี่ยครับ
อืมฮึบิมนะฮะ
ครับดิมเนี่ยแล้วก็
อืม
เปิ้นว่าฮือกินนี่เปิ้นยังฮือ เปิ้นยังฮือผมยังได้อ่ะ นี่ฮือห้าร้อยอยู่นะครับ
ครับ
ได้ได้ก็เปิ้นห้าร้อยอยู่
อืม
เดือนห้าร้อยห้าร้อยเปิ้นฮือเปิ้นเอาฮือผมนะ
คือให้อีกเดือนห้าร้อยห้าร้อย
ครับ
อ่า
แล้วก็ได้ ได้เกิน ได้ประมาณสักหกเดือน
ครับ
ดีดีขึ้นมาตอนที่ไปเชียงใหม่ไปที่ อันอันนั้นยัง มันเริ่มกินใหม่มันยังแบบพอแข็งแรงแต่ร่างกายของผมครับ
อืม อืมอ๋อที่เราเจอกันเมื่อครั้งที่ที่เดือนมีนา
ครับ ครับครับ
ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ครับครับยังมาแข็งแรง
อ่า
ก็ได้แต่ครับเตียวนี่ยังหูอิด แต่ว่าพอไปได้เพราะว่ามันดีเหลือเก่าเยอะครับเลยครับ
อ๋อนี่คือสีหน้าสีตานี่เปลี่ยนไปเลยนะฮะ
ครับ
ผิวพรรณดูสดใสขึ้น
ครับ
สามารถเดินทางจากเชียงใหม่เนี่ยอันนี้มาที่กรุงเทพ
ครับ
ลำบากไหม เหนื่อยไหม
มันเลยมาอย่างครับแต่มัน มัน มันอย่างใดอ่ะมัน เมาหัวน้อยๆครับมันเวียนหัวน้อยๆครับ
โอ้ โหมันมึนหัวหน่อยนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ค่อยได้เดินทางนะครับแต่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
กินข้าวเดินทางทำงานอะไรได้ปกติ
ครับได้ครับ
ไม่มีโรคอื่นเบียดเบียน
ครับ
ไม่มีอาการอย่างอื่นที่มากวนใจ
ครับ
แข็งแรงดี
ครับแข็งแรงครับ
อยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมไหมครับที่ดูรายการเราอยู่
บอกว่าที่
อยากขอบคุณใครไหม
มัน <laughs> ยาไอ้ที่ผมมันกินมาอย่างผมขอที่ผมขอขอบคุณไอ้น้ำเนี่ย น้ำมังคุดเนี่ยครับ
ครับ
ที่ได้ช่วยผมไว้นี่นะครับอยู่มาทุกวันเนี่ยครับ
อืม อืม
ที่ผมได้กินมาเนี่ย เพราะว่าผม ผมผมก็นึกว่าผมจะอยู่บ่รอดละแค่นั้นนะครับ
ครับ ตอนนี้มั่นใจละ
ครับ
ว่าอยู่ได้
ครับ
ไม่ตาย
ครับไม่ตายแล้วครับ
เออไม่ตายแล้วนะยังไงก็ไม่ยอมตาย
ครับ ครับ
นะ
แต่กลัวอยู่ครับแล้วเดี๋ยวนี้บัดตายแล้ว
ต้องเอาให้แข็งแรง
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับโรค
ครับ
นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็เรื่องของโภชนาการนั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณลุงบุญมาหมีคณะมากนะครับขอบคุณมากครับขอให้ลุงแข็งแรงขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ครับ